หนุ่มหล่อขี้เล่นจูเนียร์กาจบัณฑิตเพิ่งสร้างแสงสว่างในละครดราม่าน่านฟ้าชลาลัยที่เพิ่งจบไป ล่าสุดเตรียมรับคำชมอย่างต่อเนื่องในภาพยนตร์สุดหลอนแห่งปี กับคาแรคเตอร์ยศ น้องชายคนรองของพี่ยักษ์พระเอกณเดชน์คุกิมิยะ แต่ภาคนี้คาแรคเตอร์ต่างจากภาคแรกสุดขั้วมีความน่ากลัวและความยากเพิ่มมากขึ้น ต้องลุยต่อสู้กับเหล่าผีที่มีพลังล้นจอ แต่ความรักความอบอุ่นของครอบครัวก็แข็งแรงมากขึ้น เป็นจุดที่เพิ่มพลังให้จูเนียร์ยิ้มได้ตลอดการถ่ายทำไปพิสูจน์ความหลอนกันในธี่หยด 2 ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
คาแรคเตอร์ยศภาคแรกกับภาค สอง มันจะมีความต่างนิดนึง ตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นฉากแอคชั่นเท่าไหร่อันนี้ก็ได้เล่นมากขึ้น มีการโดนแทง มีอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือทุกตัวละครมีการเติบโตหมดนะ ความน่ากลัวของภาคนี้นะครับ ผีมันจะมีพลังมากขึ้น มันควบคุมคนได้เยอะขึ้น ไอ้คนกลุ่มนั้นอะพอมาทำร้ายแบบทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยผมคือมันเป็นบรรยากาศกองที่แบบเหมือนทุกคนมันเป็นครอบครัวหมดเลย หลังกล้องทุกคนแบบเรามองไปเราเจอครอบครัวอะไรเงี้ยเราชอบมากบรรยากาศมันมันเฮฮาสนุกสนานไปหมดเลย ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ยศคนนี้ด้วยนะครับ พร้อมสู้เพื่อบ้านเต็มที่อยู่แล้วครับผม